ในการที่จะพูดคุยของเราในวันนี้เนี่ยต้องมาพูดถึงความที่น่าจะแสดงความยินดีกันก่อน
ครับ เรื่องน่ายินดี
สำหรับ ละครเวทีที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็
อ่า
ทุบสถิติของละคร
ทุบเลย
เวทีไทยทุกเรื่อง หนึ่งร้อยหนึ่ง รอบสำหรับสี่แผ่นดิน
เยี่ยม อันนี้เป็นคำถามตามธรรมเนียมครับเพราะเราได้มีการสัมภาษณ์น้องตูมตามมาแล้วนะครับ ถามว่าสิ่งที่ได้จากการเล่นละครเวทีที่ฟอร์มใหญ่แบบนี้คืออะไรครับน้องครับ
ครับ ได้ได้หลายอย่างมากครับในเรื่องของคือเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการร้องนะครับ
อืม
ครับ
ผมแล้วก็แล้วก็การแสดงเนี่ยซึ่งละครเวทีเป็นศาสตร์ที่ยากมากครับ
ครับผม
อืมจริง
คือคือต่างจากละครทีวีทั่วไปมากๆนะครับผมแล้วก็แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการการแข็งแรงมากขึ้นในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของการแสดงมากขึ้นด้วย
ครับ อืม
รวมถึงที่สำคัญครับของเอ่อคือแง่คิดดีๆของเรื่องนี้ครับ
อืม
คือจะบอกว่าเอ่อสี่แผ่นดินเป็นเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่ามากๆนะครับผมพูดถึงเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะคนคนไทยที่ที่เขาเคยผ่านอะไรมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่
ฮะ
อืม
แปดนะครับแล้วก็แล้วก็ดีใจที่คนไทยทุกคนให้ให้ให้การตอบรับดีกับละครเรื่องนี้ครับ
อืม
ครับผมนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยหนึ่งสิ่งเลยที่ได้นั่นก็คือสำนึกรักบ้านเกิดภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเราด้วย
อืม เออละครเวทีที่ดีจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะคำถามต่อมาซึ่งถือว่าเป็นคำถามต่อเนื่องและทุกๆคนอยากรู้คือจะมีละครเวทีเรื่องต่อไปอีกไหม
เออ
เออ
มีมีอีกไหมโปรเจกต์ต่อไปครับ
อยากให้มีหรือเปล่าครับ ถ้าอยากมีก็รอก่อน
แต่เชื่อว่าน่าจะมีมีแน่นอน
ต้องต้องรอ
เพราะว่าเราเปิดตัวมาได้ดี
เร็วๆนี้
ครับ
เร็วๆนี้ก็คงเองมีอีกแน่นอน
ต้องรอติดตามครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยก็เก็บตังค์รอเก็บ
ครับ
เก็บตังค์รอไปเลย
ตังค์รอ อ่าผมครับ
เออ
ซื้อกล้องใหม่รอไปเลยเพราะว่าในระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่นี้นะฮะเหมือนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์
ผม ไม่ ไม่เพราะว่าผมจะบอกว่า
ชึบชับชึบชับ
ผมจะบอกว่า
ตลอดเวลา
แฟนคลับเนี่ยนะครับผมให้การตอบรับดีมาก
ครับ เออ
เพราะว่าละครเวทีเนี่ยนะฮะเขาเขาจะพยายามคือเวลาเอ่อเรื่องรอบเนี่ย
อ่า
ก็คือก็คือก็ก็คือจะพยายามซื้อเพื่อให้ได้รอบสุดท้าย
อืม อ่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าว่ากันว่ารอบสุดท้ายนี่เล่นเล่นดีที่สุด
ฮะ
เออ
ผมบอกว่าจริงไม่ใช่หรอกครับ
อะไร
เพราะว่าเราเล่นดีทุกรอบ
ดี ผมจำได้ว่าคุณเคยบอกว่ามีรอบนึงที่แฟนคลับมาหมดเลย
ครับ
ครับ
ฉลองใช่ไหม
ใช่คือไม่ใช่ฉลองครับคือเหมือนกับว่าเป็นเป็นช่วงก่อนปีใหม่
ออกก่อนปีใหม่
อ่า
เป็นช่วงที่รอบสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวปีใหม่
ครับ
อ๋อ
ก็ก็เป็นเป็น
ผมนะฮะ
วันที่แฟนคลับไปเยอะมาก
ใช่ใช่
ใครดูเยอะที่สุดที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าตอนตอนตูมตามเนี่ยเขาบอกว่าเยอะสุดคือสิบกว่ารอบ
เออในนี้มีมีใครไป เออ
ตรงนี้ใครเยอะกว่าสิบกว่ารอบ
ยี่สิบรอบไหมยี่สิบรอบ
มีไหมเท่าไหร่ฮะ สามสิบ
สามสิบรอบ
โอ้นี่จำ
สามสิบเอ็ดรอบ
จำบทของทุกคนได้คือพูดตามได้หมดเลย
ครับผมเรียกได้ว่าค่าบัตรเนี่ยเป็นเงินเดือนทั้งปีนะฮะของพวกเราเลยนะ
เรียกได้ว่าไปดูละครเวทีหรือว่าเล่นฮูลาฮุกกันแน่
โอ้โหถือว่าอ่ะนั่นคือ
สามสิบเอ็ดรอบ
เรื่องราวของความประทับใจในการเล่นละครเวทีทุกคนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเชื่อว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวมีอีกแน่นอนแต่เราต้องมาพูดถึงผลงานเพลงกันบ้างดีกว่า
ครับ ครับผม อ่า
ซิงเกิลที่ผ่านมานะฮะนั่นคือ Bad Valentine เองเขาบอกว่าปล่อยมาในช่วงของใกล้ๆวาเลนไทน์นี่แหละ
ครับ
อ่า
กระแสดีมากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย
นะ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับน้องครับ
ดีใจครับดีใจครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเอ่อสวนกระแสครับกับคนที่มีความรัก
อืม อืม เอ อ
วันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขกันแล้ว
ครับ
เออ
นะครับผมใครที่มีคู่ก็จะแบบว่า
ผม
happy กันแต่ว่ากันเชื่อว่ายังมีหลายๆคนครับที่ยังแบบว่าอกหักอยู่โสดอยู่นะครับผมอย่างเช่นตัวกันเป็นต้นนะครับ
อืม เออ ใช่ เออ
เออ
ไม่ใช่เราเดียวพี่สองคนก็เหมือนกัน
ไม่ใช่
เออ
คือจริงเหรอพี่
จริง
อ่า
พี่พี่อาจจะใช่แต่เขาไม่แน่ใจ
ออกสื่อได้เหรอออกสื่อได้เหรอ
ครับ
เอ้ย
คือผมจะบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนให้กับคนที่ยังโสดอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนได้ดีมากเลยเพราะว่าคนโสดมีเยอะมากครับ
ครับ เออ ใช่คนโสดมีเยอะกว่าคนสมหวัง
อ่า ครับ
ถูกต้องนะครับทำให้เอ่อตอนที่เขาไม่มีความสุขกันเนี่ยวันวาเลนไทน์เนี่ย นั่งคนที่ยังโสดอยู่นั่งเปิดถูร้องไห้อยู่ที่บ้าน
เออ เอออืม
เอ อ นะฮะนั่นก็คือความโสดความเศร้าในวันวาเลนไทน์ไปแล้ว
ครับ
ต่อเนื่องมาเป็นกระแสต่อเนื่องเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วย
ครับผม
ครับผม
พิมพ์ไว้ในใจเห็นบอกว่าแต่งเองเป็นเพลงแรกด้วย
อ่า
เออ
ที่มาที่ไปการแต่งแรงบันดาลใจทุกอย่างได้มาจากไหนครับยังไง
อืม
แรงบันดาลใจทุกอย่างนะครับผมได้มาจาก
เล่าให้ฟัง
เอ่อการแต่งคือการคิดขึ้นมาเองครับ
ครับผม
คือเป็นเพลงที่เอ่อเราก็คือเล่นกีตาร์ชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พอวันหนึ่งเราเล่นไปเล่นมาปุ๊บเฮ้ยได้เมโลดี้ที่ชอบได้ทำนองที่ชอบปุ๊บอยากใส่เนื้อให้มันให้มันเต็มเพลง
ครับ
อ่า
แล้วพอใส่ปุ๊บมันมันลงตัวมากครับ
อืม
อืม
ก็คือเราจะเป็นอารมณ์แบบว่าแอบแอบฝันแอบรักนะครับ
อืม
อ่า
ผมประมาณนั้นแล้วก็แล้วก็ได้มีโอกาสไปเสนอผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นซิงเกิลเป็นเพลงนี้ครับ
นี
เออถือว่าเป็นครั้งแรกที่แต่งเพลงแบบสมหวังด้วย
่
ครับผม
คิดยังไงทำไมมันมี moment ไหนที่รู้สึกถึงแบบความรักเกิดขึ้นมาหรือเปล่ามีแรงบันดาลใจจากตัวเองใช่ไหม
เป็น แรงบันดาลใจตัวเองครับคือคือตอนแรกที่เราที่เราเล่นกีตาร์เนี่ยเราเราเห็นภาพดวงดาวก่อนเลย
อืม อืม
ฮะ
แล้วก็เลยเปรียบผู้หญิงเนี่ยกับเหมือนกับ
เออ
ดวงดาว
ดวงดาวครับ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็เหมือนกับอารมณ์ว่าเออเวลาเราไปดูหนังหรือว่าเวลาที่เราแบบเจอผู้หญิงสวยๆน่ารักมากๆเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วเราเห็นแบบเฮ้ย ชอบผู้หญิงคนนี้จังเลยแต่ว่าไม่กล้าไปจีบเขา
ครับ
แล้วกันเชื่อว่ามีอารมณ์นี้ของหลายๆคนเหมือนกันก็เลยเป็นอารมณ์ที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปจีบเขาไม่ได้เขามาครอบครองเนี่ยแต่ขอแค่ได้มีโอกาสมาพิมพ์ไว้ในใจก็พอแล้ว
อ๋อ อืม อืม
เอ้
นี่
ย
คำนี้หวานเหมือนกันนะ
มันคมมันคมมากๆเลยแต่ต้องถามอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนักร้องที่มีเพลงและเอาที่เขาแต่งมาแล้วเนี่ยเอามาร้องกับเพลงที่เราเขียนขึ้นเองแล้วเอามาร้องเนี่ยความต่างมันคืออะไรบ้างครับ
เออ ครับ อ่า
ความต่างมันคือ มันคือ feel ครับมันคือ feel อารมณ์ที่เรา
อืม มันอิน
รู้สึกว่าคืออย่างอย่างเพลงที่เขาแต่งมาให้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาที่เราเข้าเข้าห้องอัดเนี่ยต้องทำตามทำตามโปรดิวเซอร์ว่าเออให้เป็นเป็นอารมณ์ที่โปรดิวเซอร์ต้องการว่าอยากให้เป็นประมาณนี้แต่พอเพลงของกันเนี่ยโปรดิวเซอร์บอกว่ายกให้เลย
อืม อ่าอ่า ครับ ก็คือมันเป็นเพลงลายเซ็นเราเองเรา
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
improvise ได้เลย
ครับแล้วบางทีเนี่ยโปรดิวเซอร์บอกว่าพอแล้วได้แล้ว
อ่า
เออ
เรายังไม่พอครับเพราะ
เออ
ความรู้สึกข้างใน
ว่าเราอยาก ใช่ครับอยากให้ได้ถึงอารมณ์ที่เราต้องการไว้ตั้งแต่แรก
เออ
ใช่ครับ
เออเป็นความอินเป็นความที่เหมือนเป็นการพัฒนาอีกหนึ่งขั้น
ถูกต้องครับ
อืม
ของนักร้องที่มีคุณภาพแบบนี้
ใช่นะฮะนั่นคือเรื่องของที่มาของเพลง
ครับผม
เห็นบอกว่าแนวเพลงมันมีคำนิยามที่แตกต่างกันนะมีทั้งอะไรอินดี้เอ่ยป๊อปเอ่ยร็อกด้วย
ครับ
มีอะไรบ้างครับในนั้น
คือคือมีความเป็นป๊อปครับแล้วก็แล้วก็เป็นความเหมือนกับเรา
อืม
พยายามปนความเป็นอินดี้เข้าไปด้วย
ครับ
นิดนึงครับผม
อะไรฮะ
คำว่าความเป็นอินดี้คืออะไรฮะ
อืมเอออินดี้ยังไง
สไตล์ดนตรีครับดนตรีแล้วก็แล้วก็เอ่อสิ่งที่สิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้มันมีในเพลงของเราซึ่งไม่เคยมีมาก่อนก่อนหน้านี้คือจะเป็นเพลงที่แบบป๊อป
อืม ครับ
อาร์ แอนด์ บี บ้างแล้วก็เราเป็นป๊อปช้าๆบ้างนะครับผมแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีความแปลกใหม่แล้วก็แล้วก็เป็นที่เอ่อบอกว่ามีความแปลกใหม่แล้วก็ถามว่าชอบกันไหมครับ
ชอบ
ชอบเบามากเลยนะครับ
ชอบอีกทีไหมครับผมชอบอีกทีไหม
ชอบกันไหมครับ
ชอบ
โอ้โหดัน
เพราะว่าเมื่อกี้เสียงชัตเตอร์ดังแหวก
นะครับผมนั่งเงียบกันหมดเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กำลังซึมซับอยู่โอเคก็คือมีพร้อมมีอินดี้คือที่เพิ่มมามันคือมีจังหวะที่แตกต่างไปจากเดิมนะแล้วเราก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยอ่ะมาถึงเรื่องสำคัญที่สุดที่ทีมงานรวมถึงตัวหลายๆคนอยากรู้นั่นคือนางเอก
ครับ ครับผม
เอ็ม วี นั่นเอง
ยิปซี
อ่า
ทำไมต้องเย็บสิ
อ่า
เพราะว่าเขาเลือกให้ผม
พี่ครับ
คือ ผมจะบอกว่าผมดีใจมากที่พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับเลือกนางเอกให้ผมแต่ละคนเนี่ยน่ารักทุกคนเลย
จริง
นะครับตั้งแต่ เอ็ม วี ตัวแรกเลย
ฮะ
เออ
จรินพรครับ
เออ
นะฮะ ใครใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยต้อง กับ เอ็ม วี ตัวนี้เลย
ครับผม
ครับผมตัดมาครับผม
จันรินพรชื่อเล่นอะไรนะ
อ๋อ อ๋อ
แม่ โดนแต่เช้าเลย
เช้าเลยจะมืดแล้ว
อ่ะ
หกโมงเย็นแล้วครับ
เออ
เขาเรียกต่อกลับมาพักที่ตอนเหมือนเดิม
อ่ามีฝนแล้วก็แก้เองนะ
ครับผม
ยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่า
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เออ
ภูมิใจจริงๆส่งเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
เออ
ทำไมถึงมา
เดี๋ยวก่อนพี่จะพูดถึงเพลงไหนเราจะทำใจหรือว่าพิมพ์ไว้ในใจ
เออพี่พี่ว่า
ไอเพลงเนี้ยแหละ
พิมพ์ไว้ในใจนะ
อ่าอ่า
เออ
ก็เขาเลือกผม
เราก็เลือกมา
ใช่ครับแล้วก็คือเราเราไปเจอเจอเจอพี่เขาตอนที่วันวันแสดงเลย
เออ อ่า
ครับก็
การทำงานเป็นไงฮะโอเคไหม
โอเคครับตอนแรกก็จะแบบว่าเกรงๆนิดหน่อยแต่พอเราได้คุยมากขึ้นก็ก็รู้สึกว่าอ่าเริ่มเล่นหัวได้แล้ว
อืม
เออ
อ่าอ๋อ
ไม่ขนาดนั้น
เฮ้ยยิบมานี่อ่า
ก็เลยชอบแบบเออชอบแบบว่าชอบพูดแล้วก็ชอบแกล้งเขาอะไรเงี้ยบอกว่าเคยดูเดอะสตาร์หรือเปล่าครับ
ครับผม
เออ
เออ
เออไม่เคยไม่ได้สิเพราะว่าต้องเคยดูอยู่แล้ว
เออ
นะฮะ
เออก็ถือว่าร่วมงานดีเขา
อืม
friendly นะครับแล้วก็มีฉากกุ๊กกิ๊กกันด้วยนะเรื่องราวใน
เออ
เอ็ม วี เล่าให้ฟังหน่อยผมเห็นคุณยืนอึ้งกันตั้งนานเลยเรื่อง
อ่า
ครับ
ราวเป็นไงบ้าง
ยืนอึ้งเพราะว่าต้องเป็นเป็นฉากเหมือนกับเออเราเราอึ้งในในความสวยของเขาในความที่เขาเป็นซุปสตาร์ในเรื่องนะฮะ
อ่า
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเราก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะแบบไม่กล้าไปบอกรักเขาแต่ว่าเราจินตนาการว่าเราสามารถหยุดเวลาได้ครับ
อืม
ครับผม
นะครับผมอย่างใน เอ็ม วี ตัวนี้นะฮะที่เออเราต้องแบบว่าพยายามไปบอกรักเขาตอนที่ที่เขาแบบว่าอ่านี่แหละครับประมาณนี้ครับ
อ่า เออ อ๋ออึ้งเลยเจอกับ
เออ
บอกรักเขาผ่านบทเพลงครับผมอย่างใน
ตัว
เออ
ภาพนะครับ
อ๋อแล้วเขาก็จะยืนนิ่งๆแบบฟรีซ
โดยที่เขารู้ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อ๋อนี่เหมือนเหมือนอยู่ในห้วง
เออ
นี่
จักรวาลของตัวเอง
ใช่เป็น miracle ซึ่งแบบว่าแตกต่างจาก เอ็ม วี ตัวอื่นมาก
โหการเล่นดีมาก
เออ
ดีมาก
แต่ว่าก่อนถ่ายต้องแบบว่าต้องเคี้ยวหมากฝรั่งเยอะมาก
เพราะว่ากลัวปากเหม็น
นี่เออ
อยู่ใกล้มาก
แล้ว
นะครับผมนี่คือฉากในเรื่องนะครับ
ใช่ครับ
อืม
นี่เราไปชอบเขา
อ่า
แอบถ่ายรูปเขาเอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นเหมือนเป็นเรื่อง Talk of the Town
ครับ
คือมันมาใกล้ชิดกันแบบนี้
มันใกล้อ่ะ
แบบกันก็ใกล้ยิปซีก็ใกล้กันมันต้องมีเขินเนี่ยมีเขินบ้างไหม
ครับ มีครับแรกๆผมเขินเขามากเพราะว่าผมผมก็เป็นเออพี่ซีเป็นเป็นเป็นเอ่อดาราคนหนึ่งที่ผมชื่นชมเขามาก
ครับผม
คุณมองอะไรผมเนี่ย
ที่สุด ไม่ผมก็มองเฉยๆผมว่าเออคือได้ดูภาพยนตร์เขานะครับ
เออ
ครับ
ผมได้ดูผลงานต่างๆก็รู้สึกว่าเออเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดวงดาวก็ว่าได้ในเพลงนี้
เออ
ครับผม
นะครับผมก็
เออ
อยู่ในหมู่เดอะสตาร์เขาด้วยเหรอเนี่ยยิปซี
ไม่หมายถึงว่าดวงดาวในเพลงที่ผมเปรียบเทียบไง
อ๋
อ๋อ
เป็นผู้หญิงที่น่า
อ
ใจเขา
รักนะครับผมก็ก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆทั้งทั้งในจอแล้วก็นอกจอครับผม
นะครับผมนั่นคือเรื่องที่เป็น
อืม
Talk of the Town
พอเดอะพาว
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีแฟนคลับที่นั่งอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ยังไงครับผม เอาแล้วไง
ผมขอสองคนแล้วกันที่อยากจะขึ้นมาเล่นเกมกับน้องกัน
ครับผม ใครอยากจะมาเป็นยิปซีบ้าง
เมื่อกี้นะผม พี่ว่า พี่ว่า
ได้ได้นะ
อ้วนไม่อ้วนไม่ได้อยู่ที่กล้องมันอยู่ที่เราทำอะไร ครับผม
อ่ะไม่เป็นไรเราเราเราวัดวัดกันที่ความสามารถอยากจะร้องเพลงอะไรของคุณกันไหมเพลงใหม่ล่าสุดเลย
เออมันต้องอย่างนั้นร้องสักหนึ่งเพลง
นี่เป็นเป็นแฟนคลับที่ทำไมถึงหน้าถึงกลัวพี่ขนาดนี้
อยากจะกล่าวอะไรไหม ไม่กล่าวเลย
อยากร้องเพลงที่
เออร้องเพลงกัน
พี่กันเคยร้องไหมครับ
เอาเลยครับ
ไม่ไม่เปิดตั้งนาน
เอาเลยครับผมหนึ่งสองสามเพลงใหม่ล่าสุดเลยที่ไม่แน่ใจ
เพียงไว้ในใจ
หนึ่งสองสาม
ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวันเป็นเพียงฝันและฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะกลายเป็นดัง
ทำไมอ่ะไม่คนลุกอ่ะร้องฮอตมา
คือหลับตาแล้วเหมือนนางฟ้าร้องเพลง
ผมบอกแล้วแฟนคลับคุณกันเขาเป็นคนมีความสามารถทุกคน
ครับผมอันนี้คือคนแรกคนที่สองอีกหนึ่งคนครับผมขออีกหนึ่งคนครับ
นั่นคนแรกไม่ขออีกคนหนึ่ง
ป้าจุกฮะ เดี๋ยวนะ
มากับผมก็ได้ไม่เป็นไร
ป้าจุกเป็นเป็นแม่น้องหรือเปล่าครับ
ขอเรียกว่าคุณพี่ดีกว่านะครับขอไมค์คุณพี่หน่อยแล้วกันครับ
ครับผม เชิญครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ส้มจุก
จุกเรียกว่าพี่จุกแล้วกันพี่จุกร้องเพลงของคุณกันอยากร้องเพลงอะไรครับ
ครับผม
ร้องแล้วมันเป็นลูกทุ่งหมดเลย
ได้ ผมอยากฟังผมอยากฟัง เอาเรือนแพเรือนแพ
เดี๋ยวพี่ก็เสีย
มีคนหลายคนทั่วประเทศอยากดูครับ
นิดนึงนิดนึงป้า
เพื่อกันสักท่อนหนึ่ง
เออ
มาเร็วเร็ว
ต้องอย่างนี้ เรือนแพเรือนแพ
เหมือนจังหวะละครสมัยก่อนเลย
เจอกันที่
เหรอ
อ่ะก็ที
เอานิดเดียวนะ
ได้ไงอ่ะ
นะ นะ เลื่อนแรก
ต่อย อ่า
ยังไม่ร้อง
ยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
เรือน
ตกจริง กินกาแฟ ทารา
โอ้โหขนลุกอีกแล้วครับ
หนาว
อ่ะตบมือหน่อย
อ่ะนี่คือสองคนเราไม่ได้ให้ขึ้นมาร้องเพลงอย่างเดียว
ใช่ครับ
เกมของเราในวันนี้นะฮะอยากจะให้ทั้งสองคนได้ดู เอ็ม วี แล้วใช่ไหมฮะสำหรับพิมพ์ไว้ในใจ
อ่า
มันมีฉากหนึ่งที่จะต้องใกล้ชิดน้องกันแบบมากๆเหมือนน้องยิปซีซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะให้
เหมือนยี่สิบสี่ ครับ หมากฝรั่งมีไหมฮะ ไม่ใช่
วันนี้เราจะให้ทั้งสองคนมาใกล้ชิดแต่ไม่ได้ใกล้ชิดแบบนั้น
ครับ
เราจะให้ทั้งสองคนทำยังไงก็ได้
อืม
ให้กันหัวเราะ
ครับเดี๋ยวนะครับบอกกฎนิดนึงนะฮะว่าห้ามจับเนื้อต้องตัวจะแลบลิ้นปิ้นตาได้หมดในเวลาสามสิบวินาทีนั่นเอง
ถูกต้องนะฮะใครทำได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ
ครับผม
แล้วถ้าผมไม่ขำอ่ะ
ถ้าไม่ขำก็กลับไปนั่งที่เดิม
เออก็ไม่ได้ของรางวัลจากหนุ่มกันไป
ของรางวัลพิเศษมีชิ้นมีชิ้นเดียวในโลกผมจะบอกมีชิ้นเดียวในโลก
ถูกต้อง ครับ ป้า
อย่าแก้มากอ่ะ
ชอบ
เข้าใจกฎกติกาแล้วนะเดี๋ยวผมให้คุณกันอยู่ตรงกลางแล้วก็
ทั้งสองคนน้องมาทางนี้เลยลูกมา
ประกบเลย สามสิบวิเดี๋ยวให้ทีมงานจับเวลานะครับ
สามสิบวินาทีตรงนี้ทำยังไงก็ได้ให้การขำไม่ได้ให้ตัวเองขำนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เอาเลย เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วครับ เท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ด
มาแล้วสิบเก้าแล้วทำยังไงก็ได้ แลบลิ้นปิ้นตาหยอกล้อเออ สิบวิ เก้าแปด
แล้วแล้วแล้ว
เจ็ด หก ห้า สี่
เต้นเลยแล้ว
สามสองหนึ่ง
ขำแล้วอ่ะ
เอาขำแล้วนี่คุณขำแล้วนะ
ขำแล้ว
เดี๋ยวนะฮะ
ยอมรับว่าขำนะ
หมดเวลานี่
ยังไม่หมด
ผมผมไม่แน่ใจว่า
เอาขำแล้วนะมาดู
ใครผสมน้ำในน้ำดื่มให้น้องกับป้าจุกดื่มนะฮะ น้องขำแบบเสียสติมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรฮะ
เขาให้ผมขำไม่ได้ ขำตัวเอง
ต้องสังเกตปากเปิดภาพสโลว์เลยครับครับผมผม
ขำแล้วไม่อ้าปากขำแล้วไม่อ้าปาก
ขำไม่อัพทำยังไง
กั้นเขากั้นเงี้ย
อ๋ออ่ะ
อ่ะ ผมขอยอมรับผิดก็ได้ว่า
ขำ
ผมใครแล้วผมขำ
อ่ะงั้นก็ต้องบอกเลยว่าคุณขำใครอ่า
อ่ะสรุปเลย เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไรครับ คือพยายามเหลือเกินนะให้ขำนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะฮะป้าจุมครับป้าจุมถือว่าเป็น
ป้าจุกป้าจุกครับ
ป้าจุมแล้วป้าจุมครับป้าจุมจะได้รูปภาพของหนุ่มกันนะครับพร้อมลายเซ็นเดี๋ยวผมให้น้องกันคนมอบให้ป้าจุมแล้วกันนะฮะ
ป้าจุก
ขอบคุณมากครับ
ในโลกนะครับผมเพราะว่าไม่มีอีกแล้วนะ ต้องไปแกะมาจากลิฟต์สักที
อ่ะขอเสียงตบมือให้กับป้าจุมนะครับผม
เย้
ดีใจไหมครับ
ดีใจดีใจ
อ่ะโอเค
แต่คนแพ้ไม่ต้องเสียใจไป
แพ้ได้ก่อน
ป้าจุกบอกแม่ก็อยากกอดเอากอดก็
ไม่เป็นไรให้กอดทั้งคู่เลย
มาก่อนแล้วพูดถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าหนึ่งสองสามเอามากล้อง
จ้า
เออเราเหมือนโดนยึดครองเวที
อ่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนด้วย
นั่งพักก่อนนะ
ไปก่อน
เป็นรายการคนที่มากอ่ะแน่นอนนั่นคือเรื่องของเกมและการพูดคุยแล้วมาฝากกันสาระนี่อะไรกันซึ่งวันนี้นะหนุ่มกันนะฮะของเราเนี่ยเขาจะเอาเพลงนะโชว์นะให้กับ Bang Room นะฮะเป็นครั้งแรกด้วยกับเพลงนี้เลยพิมพ์ไว้ในใจนั่นเองนะครับ
ครับผม
เราจะมอบเวทีนี้ให้คุณแล้วป้าป้าจุกครับ จะออกมาเซิร์ฟออกมาแล้ว
โอเคพี่ไว้ในใจพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือด้วย
ขอเสียงคลิปอีกทีได้ไหมครับ พอแล้วเดี๋ยวร้องไม่ได้
บอกไม้บอกมือได้นะ
ฉันรู้ว่ามันผิดกับความคิดที่มันมากเกินตัวที่มีเธออยู่สูงดังดวงดาวคนธรรมดาอย่างฉันก็ทำได้แค่มองแต่เธอรู้ไหมว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ ถึงเธอทุกวัน และฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริง แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด อยากจะขอเอาเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน
โยกตามมาได้นะจ๊ะ
การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวันเป็นเพียงฝันและฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด อยากจะขอเอาเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมาพิมพ์ไว้ในหัวใจ อยากจะเธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป ก็ฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวัน และฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด อยากจะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด อยากจะถามจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด อยากจะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน
พิมพ์ไว้ในใจ
โอ้โหกรี๊ดดังมากกรี๊ดดังมาก
นะฮะ
นะฮะ
แน่นอนถือว่าเป็นการร่วมร้องระหว่างแฟนคลับกับกันได้ลงตัวเลยป้าจุกร้องดีมากครับผม
แหมมาจูมาจู
รอนะรอนะ
โอเคนะ
อ่ะมา
วันนี้ก่อนที่จะจากกันไปครับกันครับฝากผลงานถึงน้องๆที่ไม่ได้ดูเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้มา
ไม่ได้มาวันนี้
ไม่ได้มา
แต่ดูอยู่ทางบ้าน
ครับผม
นะฮะเชิญเลยครับกันครับ
ครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับเป็นเพลงที่กันแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับกับเพลงพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์แล้วกดโทรออกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ผลงานล่าสุดกับละครซิทคอมครับ
เออเออใช่
ลูกพี่ลูกน้องครับผมต้องอย่าพลาดครับผมกับละครซิทคอมเรื่องนี้นะครับผมกับเอ่อกับพี่โตโน่ครับ
เออแล้วมีคุณมัดหมี่ด้วย
ใช่ครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกันในเรื่องนะครับ
นะฮะยังไงก็ติดตามแล้วกันวันไหนฮะ
ดีมากเลยครับ
ทุกวันเสาร์ครับเวลาหกโมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับผมลูกพี่ลูกน้องอย่าลืมติดตามชมนะครับ
โอเคครับก็หวังว่านะฮะหนุ่มกันของเราจะมาฝากผลงานเรื่อยๆ
โอเค
ครับผม
มีเอ็ม วี ตัวไหนอยากให้พี่เป็นชนช่วยคัดนางเอกบอกนะครับพี่ช่วย
ครับผม
ใช่ครับอย่างเช่น
น่าจะ
แต่คราวหน้าเนี่ยมา Bang Room ของเราเอาป้าจุกมาด้วยนะฮะ
ป้าจุกมาอีกนะฮะ วันนี้นะก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะหนุ่มกันนั่นเองที่มาฝากผลงานครั้งหน้ารบกวนอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ
นะฮะขอบคุณครับกัน
คนไม่ทำไม่ขับกูไม่ทำ
ขอบคุณมากครับ ครับนะฮะ
ตอนนี้ครับหนึ่งเพลงรออยู่นะฮะรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงจากแกงโซ่
ทำให้ใจฉันสั่น
มาจุก
ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ
แฟนคลับรอข้างนอกนะเดี๋ยวให้น้องไปหานะ
ยิ้ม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 
เออยิ้มดิ
เย่
เอ้ย
ไม่มองหน้า
ไม่มองนะ ได้ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยแฟดมาได้ไปอ่าน เอฟ เอ็ม ไว้ที่ไหน
ไม่บอกไม่บอกไม่รู้
ที่ไหน
ไม่รู้จริง ไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวเอามาให้อีกเยอะมีเยอะเอามาให้เป็นกล่องแล้วปะ
ยิ้ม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 
ยิ้มอยู่แล้ว ยิ้มยิ้มอยู่แล้วทำไมกล่องมันไม่มีหรอ
ยิ้มได้คนเดียว
หรอ ทำไมอ่ะ
ไปดูทำหน้าเหวี่ยงอ่ะ
อุ้ยทำไมมันมีแฝดอ่ะใช่เขานี่แหละ ขอโทษไม่ถ่ายแล้วเลิก ทำไมต้องถ่าย
อย่าถอนหายใจสิ
นะครับ
ทำไมเขามีใส่แสดงว่า จบ น่ารักไหมเนี่ย ดูภาพ
อุ้ยค่ะลูก
ไม่กล้าเท่าไหร่
เธอขอจับมือหน่อย
ร้อน
เพื่อนเอามาให้เป็นกล่อง
คนในการ